โอ้ยโทรศัพท์ตกโทษ
พี่
เนี่ยอย่างเงี้ยทุกทีเลย
ไม่เราไม่สบายใจใน position ที่บอยเลือกด้วย
ผมก็ไม่สบายใจ
ไม่
เอางี้แล้วกัน
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ฮะ
ถ้าคุณถ่ายรูปแล้วติดแฮชแท็กเมื่อสักครู่จะได้ขึ้นมาเล่นแบบนี้กับทั้ง4ท่านตอนนี้พร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมมาก
นน โอเคโอบโอเค พี่บอยพี่เกรซโอเค
ฮะ อันนี้เราแข่งกันก่อนสาธิตใช่ไหมฮะ
โอเคครับ เป็นวิธีการสาธิต
พร้อมกันทั้งคู่นี่คือการ
พี่โอปอเล่นมาฮะ
อ๋อ
เธอขึ้นมาเล่นกับเราหน่อย ฉันไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นละฮะ
ไม่เล่นอยู่กับฉันหันหลังไปหันหลังไป
โอเคได้
ชูลูกโป่งขึ้นค่ะ
ครับ
พร้อมแล้ว1 2 3
มึงไม่ต้องจริงจังขนาดนี้ก็ได้ กูเจ็บมาก
เกรซ
แผ่นอกคุณนุ่มมากนี่
ทำไมทุกคนจริงจังขนาดนี้
ยังไม่ทันเก่งเลยอะ
คุณนิวเมื่อสักครู่ใครชนะคะ มันพริบตาเดียวมากเลยอะ
อ๋อ
ใครนะ เธอก็ว่าเกรซนั่นก็ว่าโอบนี่ก็ว่านนท์ เอางี้
แผ่นอกคุณบอยนี่แบบความแข็งแรงไม่มีเลยนะครับ
ฮะความจริงแล้วเมื่อกี้คุณเก๊เขายังไม่เอาจริงถ้าเขาเอาจริงอะเขาจะเอาลงมาไว้ตรงช่วงล่าง เขาจะแข็งแรงมากครับคนนี้
เกลียดความไวของรุ่นใหญ่มาก
ครับผม
นี่คือสารที่ได้ดูนะคะ
ฮะ
พร้อมจะเล่นจริงไงยัง
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมจะเล่นจริงแล้วนะคะขอเชิญผู้เข้าแข่งขัน5คู่แรกค่ะ
ครับผม
เรามีการนัดมาตั้งแต่เช้าแล้วร่วมเล่นเกม
อ๋อ
เราจะมีอยู่แล้ว6เราจะหาเพิ่มอีก4นะคะ
เชิญครับผม
ตอนนี้5คู่แรกขึ้นมาก่อนค่ะ
เชิญครับ ตรงนี้มันเป็นซุ้มฝากของเหรอฮะหรือยังไง
เอาวางไว้เอาวางไว้เดี๋ยว
พอเสร็จรอบแรกแล้ว
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้ง4 จิ้ม
ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับวางไว้ตรงนี้ โอเคครับ
The Day Grace Gift of Life is Friend กรุณาวางของตรงนี้
5คู่เลยค่ะ5คู่ขึ้นมาเลยนะคะ5คู่นี้จะทำการแข่งกันก่อนเราจะต้องการเพียงคู่เดียวเท่านั้นเพื่อเข้าไปรอบชนะเลิศ
เชิญครับผม เชิญฮะ เชิญครับผม วางตรงนี้ได้ครับผม
เพื่อเล่นกับเหล่าดาราของเราค่ะ นี่ชอบที่ทุกคนที่ขึ้นมาอยากจะถือกระเป๋าไว้กับตัว
เชิญครับ ครับผม
เล่นไหมลูก เล่นไหมลูก
เอาสี่คู่ก่อนเอาสี่คู่ก่อนครับผมเพราะว่า
อ่ะ เอาสี่คู่ก่อนเนาะ
เนื่องจากเพื่อนของเราเนี่ยมีขนาดตัวที่ค่อนข้างแบบว่า
ค่ะ ก็นี่แหละผู้
ครับผม
ไม่คือดีแล้ว
หญิงไทยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ
balance แล้ว
อ๋อ
นี้
โอเค
อ่ะพร้อมแล้วนะ ก้าวมา
เอา ครับผม
ลูกโป่งค่ะอ่ะได้อีกคู่นะคะ
ฮะ
อ่ะห้าคู่
คุณมีเทคนิคแนะนำ
พี่บอยจริงว่ะบอย
ครับผมทีมงานเราบอกผมว่าบอยครับ
ค่ะ
มึงช่วยกระชับหน่อยครับผมครับได้ครับผม
โอเคค่ะ บอยคะเราเช่าที่ถึงประมาณไม่เกินทุ่มเขาบอก
โอเค
ครับผม
ขอลูกโป่งค่ะ
ได้ครับ
ครับโอเค
ลูกโป่งค่ะคนละ2ลูกนะคะ
ครับ
อ้าวเมื่อกี้สาธิตมันลูกเดียว
อ่า
หนูกังวลอะไรลูกโป่งนิดหน่อยสองลูกใช่ไหมคะ
ทีมละ2ลูกใช่ไหมฮะ
ทีละลูกอ๋อโอเค
อ๋อเหลือทีมละลูกโอเค
แล้วค่อยๆรัดให้แน่นขึ้น
เมื่อกี้เธอทำท่านี้กับบอยเหรอ
ไอเกส
ผมทำกระแทกไปเลยครับเอาลองดูครับจะได้ไม่เจ็บ
บ อยดูภรรยาด้วย
ครับผมเชิญนะครับ
ค่ะ โอบนนท์คอยดูกันนะลูก
พี่ มันน่ะภรรยาผม
โอ้โห
พร้อมแล้ว สาวๆของเราอย่าพึ่งนะจ๊ะที่รักเอาลงถือลูกโป่งก่อน
ห้า
หนึ่ง ถือลูกโป่งไว้
เชิญฮะเชิญสูง
ชู
หนึ
ครับผม
ลูกโป่งขึ้นเหนือหัว
่ง สองสามไปค่ะ
เริ่มครับผม โอ้โหมาแล้วโอ้โหเฮ้ย
ดีมากอีกลูกอีกลูก
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน
โอ้โหเฮ้ยอ้าวผ่านแล้วฮะจบแล้วครับจบแล้วฮะจบแล้วครับผม
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ทีมนี้ฮะทีมนี้ฮะทีมแรกครับผม
คู่แรกได้แล้ว
โอ้โห
คู่แรกมาตรงนี้เลยค่ะ
คู่ไหนฮะผมดูไม่ทันเลย
เชิญฮะเชิญฮะ
เมื่อไหร่ที่ลูกโป่งมันไหลลงไปที่พุงอ่ะเราต้องรีบเอาขึ้นมารู้เปล่า
พี่คนนี้ฮะเขาใช้การขยับเอวแบบเล็กน้อยแค่นั้นเองครับผม
ทำไมคะ
ไงครับยังไง
แค่นี้ฮะแค่นี้เองครับผม ลูกโป่งแตกแบบกระจุยเลยครับผม
เกลียดมากขอเสียงปรบมือทั้งสี่คู่ด้านหลังด้วยค่ะ
โอเค
เธอเหยียบเท้าเราแรงมากเลย
ครับผม
ทำไมเธอถึงจริงจังกันแบบนี้สองสาม คู่เนี้ยชนะแน่ๆเฮ้ยมันเกิดอะไรอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ค่อยออกแรงแล้วแต่ว่าพอผมออกแรงแล้วมันก็ยังไม่แตกอยู่ดีอะ
เป็นคนอึดจริงๆทุกคนแตกหมดแล้วอ่ะ
คือถ้าเกิดว่า เอาใหม่อีกที
ฉันจะไม่หยุดจนกว่าแกจะแตกอ่ะ ไหนซิลองซิ
หันหลังมาหันหลังมา
มันจะได้ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวผมก็
ให้ ครับคุณช่วยข้างหน้าหน่อยฮะ